อาหารบำรุงสมองอาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนต้องการอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะในวันที่สมองของเรามีสิ่งที่ต้องคิด และสิ่งที่ต้องทำมากมาย จนบางคนอาจจะมีอาการสมองล้า สมองเบลอ โฟกัสสิ่งต่างๆได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาดูกันนะคะว่าวิตามินบำรุงสมอง หรือสารอาหารที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองที่เราควรจะเลือกกินนั้นมีอะไรบ้าง เริ่มต้น วิตามิน B1 หรือไทอามีนค่ะ เป็นวิตามินที่มีอยู่ในสมองของเราอยู่บ้าง โดยมีส่วนสำคัญต่อระบบประสาท ช่วยนำกระแสความรู้สึกของเส้นประสาททุกส่วนในร่างกาย ซึ่งเราสามารถรับวิตามิน B1 ได้จากอาหาร เช่น ข้าวซ้อมมือ ข้าวบาเล่ โฮลเกรนต่างๆ ธัญพืช ไข่แดง ปลา ถั่วเหลือง ลูกเดือย ถั่วชนิดต่างๆ ส้ม มะเขือเทศเป็นต้นค่ะ ถ้าหากว่าขาดวิตามิน B1 ไป จะเกิดอาการเหน็บชาได้ง่าย อ่อนเพลีย ไม่ค่อยมีแรง รวมถึงส่งผลทำให้ภาวะอารมณ์แปรปรวนได้ง่ายด้วยนะคะ วิตามิน B6 มีส่วนช่วยกระตุ้นสมอง ให้หลั่งสารผ่อนคลายที่สำคัญ เช่น เซโรโทนิน เมลาโทนิน ให้มีความสมดุลด้านฮอร์โมนในร่างกาย และถ้าหากว่าเราขาดวิตามิน B6 หรือมีไม่พอ ก็อาจทำให้มีอาการสมองเบลอ มีปัญหาด้านความจำ สมาธิถดถอย การโฟกัสสิ่งต่างๆ ด้อยประสิทธิภาพลง อารมณ์สวิง มีอาการหงุดหงิดง่ายเป็นต้นค่ะ สำหรับอาหารที่มีวิตามิน B6 สูง ได้แก่เนื้อไก่ ปลาทูน่า ปลาแซลมอน กล้วย แตงโม แครอท เมล็ดทานตะวัน ชีส ข้าวกล้องเป็นต้น วิตามิน B12 มีการศึกษาพบว่าการรับประทานวิตามิน B12 อาจจะมีส่วนช่วยเสริมความสามารถในการเรียนรู้และจดจำได้ประมาณ 84%แล้วยังช่วยเสริมทักษะด้านการจดจำในกลุ่มทดลองประมาณ 78%นอกจากนี้ยังมีการศึกษาที่สนับสนุนข้อมูลนี้ด้วยนะคะ ว่าการขาดวิตามิน B12 อาจจะส่งผลต่อสมาธิและความจำของเราได้ ดังนั้นใครที่มีปัญหาในการโฟกัสสิ่งต่างๆ ไม่มีสมาธิมากพอในการเรียนหรือการทำงาน ลองหาอาหารที่มีวิตามิน B12 มารับประทาน เช่น ไข่ นม เครื่องในสัตว์ เนื้อสัตว์อื่นๆที่มีไขมันต่ำเป็นต้นค่ะ วิตามินซี ถึงแม้วิตามินซีจะมีสรรพคุณเด่นด้านการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน แต่ประโยชน์ของวิตามินซีในเรื่องต้านอนุมูลอิสระ ก็ช่วยบำรุงการทำงานของสมองได้ มีการศึกษาพบว่ากลุ่มทดลองที่มีวิตามินซีในเลือดอย่างเพียงพอ จะมีความสามารถในการจดจำ การโฟกัส การมีสมาธิจดจ่อ รวมทั้งมีการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ได้ดีกว่ากลุ่มที่ร่างกายขาดวิตามินซีอย่างมีนัยสำคัญ อีกทั้งวิตามินซียังช่วยปรับสมดุลด้านอารมณ์ให้เป็นปกติ ลดความเสี่ยงภาวะซึมเศร้าได้ด้วย โดยอาหารที่มีวิตามินซีสูง ได้แก่ฝรั่ง มะละกอ ผลไม้รสเปรี้ยว ผักคะน้า ผักกวางตุ้งเป็นต้นค่ะ วิตามินดีมีความสำคัญต่อสารเคมีในสมอง โดยมีการศึกษาที่พบว่าผู้ป่วยโรคซึมเศร้า หรือคนที่มีปัญหาด้านอารมณ์นั้นมักจะมีวิตามินดีในร่างกายในระดับต่ำ และในกลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้ก็มักจะขาดสมาธิ สมองไม่แล่น ความจำแย่ หรือมีอาการสมองเบลอร่วมด้วย และถ้าหากอยากจะเสริมวิตามินดีให้กับร่างกาย ก็สามารถเลือกรับประทานอาหาร เช่นปลาน้ำจืด อย่างปลาตะเพียน ปลาทับทิม ปลานิล ปลากระบอก น้ำมันตับปลา เห็ดชนิดต่างๆ ไข่แดง นม มาการีน ซีเรียล หรือจะรับวิตามินดีจากแสงแดดก็ได้นะคะ แนะนำให้ออกไปเจอแดดอย่างน้อย 15 นาที 2-4 ครั้งต่อสัปดาห์ ในคนที่มีผิวสีเข้ม ส่วนคนที่มีผิวสีอ่อน สามารถรับแดดช่วงฤดูร้อนวันละ 20 นาที แต่ทั้งนี้ควรจะออกไปเจอแดดในช่วงเวลา 6 โมงถึง 9 โมง และหลังเวลา 16 นาฬิกา เพราะแสงแดดช่วงนี้จะมีวิตามินดี และพยายามหลีกเลี่ยงการโดนแดดในช่วงเวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เนื่องจากแสงแดดในช่วงเวลานี้อาจจะเพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งผิวหนังได้ค่ะ โอเมก้า 3 กรดไขมันโอเมก้า 3 นั้นเป็นสารอาหารที่หลายคนรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่ามีส่วนช่วยในการทำงานของสมอง เพราะว่ามีกรดไขมัน DHA ที่ช่วยพัฒนาระบบประสาทสมองและสายตา พร้อมกับช่วยเรื่องของการมีสมาธิจดจ่อ ความจำ และลดปัญหาอาการสมองเบลอ นอกจากนี้ยังมีกรดไขมัน EPA ที่ช่วยต้านการอักเสบและลดความเครียด ช่วยปรับสมดุลอารมณ์ให้เป็นปกติดี ซึ่งโอเมก้า 3 นั้นเราสามารถหาได้จากอาหารประเภทปลาทะเล น้ำมันคาโนล่า เมล็ดแฟลกซ์ วอลนัท ถั่วแระ อะโวคาโด เลซิตินหรือโคลีน เป็นสารที่มีความสำคัญต่อระบบประสาท โดยจะช่วยหล่อเลี้ยงเซลล์ประสาท ช่วยส่งเสริมการส่งต่อข้อมูลระหว่างเซลล์สมองแต่ละเซลล์ให้สั่งการไปยังส่วนต่างๆในร่างกาย พร้อมกับเสริมทักษะการเรียนรู้และจดจำ เปรียบเสมือนเป็นแหล่งพลังงานของสมอง เป็นเชื้อเพลิงให้สมองทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นอกจากนี้ก็ยังมีข้อมูลทางการแพทย์ที่พบว่าเลซิตินยังมีส่วนช่วยป้องกันโรคความจำเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ และโรคพาร์กินสันได้ด้วย ทั้งนี้อาหารที่มีเลซิตินได้แก่ถั่วเหลือง เมล็ดทานตะวัน ตับ ไข่ กรดอะมิโน แอลทีอะนีน เป็นสารที่พบในชาเขียวค่ะ จะมีประโยชน์ในด้านการเพิ่มการทำงานของสารสื่อประสาทกาบา ที่จะทำหน้าที่รักษาความสมดุลของระบบสื่อประสาท ทำให้สมองผ่อนคลาย ลดความเครียด ส่งเสริมความสามารถในการเรียนรู้และจดจำ ลดอาการสมองเบลอ และช่วยทำให้นอนหลับได้ดีขึ้น นอกจากนี้ในชาเขียวก็ยังมีสารประกอบของคาเทชิน ที่ป้องกันความเสื่อมของเซลล์ประสาท ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดภาวะสมองเสื่อมได้ อย่างไรก็ตามการดื่มชาเขียวให้ได้สารสำคัญต่อสมอง แนะนำให้ดื่มชาเขียวจากยอดใบชา หรือใบชาสำหรับชงดื่มเท่านั้น พยายามหลีกเลี่ยงการเติมความหวานที่มากจนเกินไป และควรจะดื่มชาเขียวไม่เกิน 4-5 ถ้วยต่อวัน เพราะถ้าหากมากกว่านั้นก็อาจทำให้ร่างกายได้รับคาเฟอีนเกิน 200 มิลลิกรัม ซึ่งอาจส่งผลกระทบกับสุขภาพได้ค่ะ วิตามินบำรุงสมองจริงๆแล้วก็อยู่ในอาหารที่เราสามารถรับประทานกันได้ทุกวัน สลับสลับเมนูกันไป และนอกจากการดูแลสมองด้วยการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์แล้ว ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพโดยภาพรวม อย่างการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ พยายามหลีกเลี่ยงความเครียด และหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำด้วยนะคะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ